ส่วนเมื่อช่วงเช้านะคะค่ายชลลัมพีนำโดยแม่หนูสวงสุดา แล้วก็พี่ต้นณัฐนนท์นะคะ ก็ได้บวงสรวงละครโรแมนติกแอคชั่นแฟนตาซีเรื่องสายลับสามมิติกันแล้วนะคะ ซึ่งพระเอกของเรื่องค่ะ Poh Natthawut นะคะ ก็สวมบทบาทเป็นสายลับรูปหล่อหลุดออกมาจากจอโทรทัศน์ในยุค สองพันห้าร้อยสิบ ประกบคู่ครั้งแรกกับน้ำตาลพิจักขณา ซึ่งก็รับบทเป็นสายลับในยุคปัจจุบันค่ะ พี่ป๋อก็มาเต็มยศเลยทีเดียวนะคะ ในชุดหนังตาม character เจ้าตัวก็บอกว่าวาง character ตัวนี้เอาไว้ให้เป็นแบบฉบับของมิตรชัยบัญชา เพราะฉะนั้นน้ำเสียงก็จะเหมือนเสียงนักพากย์นะคะ ตรงข้ามกับสาวน้ำตาลค่ะ ก็เป็นสาวนักสืบในยุคปัจจุบันก็จะพูดด้วยน้ำเสียงธรรมดา แต่น้ำตาลบอกว่า character นี้มีเรื่องเดียวที่ยากสำหรับเธอนะคะ ก็คือฉากบู๊ค่ะ
ค่ะของตาลก็เอ่อเป็นสายลับค่ะ ก็จะออกห้าวๆบูบูค่ะ เรื่องนี้ก็ได้บูสมใจ ก็มีไปเรียนการต่อสู้เพิ่มเติมค่ะ
มันมันจะต้องเล่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในยุคเก่า ซึ่งเราเราจะเห็นสมัยยุคคุณมิตรชัยบัญชา ยุคอาแอดสมบัติ ซึ่งเวลาทำจะต้องมีท่ามีทางจะ คือมันจะต้องมีลีลา มีมือ มีไม้ มีเสียง มี character อะครับ แล้วเขาจะต้องหลุดมาใน part ปัจจุบัน ซึ่งมันก็ต้องเป็นการบ้านของผมพอสมควรเหมือนกันในการที่จะต้องต้องหา character ให้ชัดนะครับ ก็จริงๆแล้วต้องเลยบอกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมและแฟนๆช่องสามทุกท่านนะฮะ ต้องบอกเลยว่าละครเรื่องสายลับสามมิติเนี่ย ดาราเนี่ยมาเต็มเอียดเลยทีเดียว แล้วก็คิวบู๊แล้วก็เสื้อผ้าการแต่งตัวจัดเต็มแบบสุดๆ ผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนพร้อมมากเลยทีเดียวนะครับ ใครที่เป็นแฟน Sixth Sense ภาคสองจบไปแล้วคราวนี้มาเจอกันกับสายลับ สาม มิติ
พี่ป๋อนี่อารมณ์ดีจริงๆนะคะพี่ต้นณัฐนนท์ค่ะ ผู้จัดก็บอกว่าบรรยากาศ ของหนังละครเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในยุคของเมืองไทย สองพันห้าร้อยสิบ นะคะบรรยากาศจะเน้นพวก เอฟเฟกต์ ซี จี ด้วย
เออเป็นเรื่องพล็อตเป็นเรื่องพล็อตไม่ได้เป็นนิยายนะครับเป็นคนเป็นคนเอ่อพล็อตขึ้นมาแล้วก็จริงๆเอามาจากหนังฝรั่งเหมือนกันเราเห็นว่าเออ เวลาตัวละครออกมาจากทีวีแล้วมาอยู่โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สนุกสนานนะครับเราก็ทำรูปเอามาจากอินทรีแดงก็คือพี่คุณมิตรชัยบัญชานะครับแล้วทีเนี้ยผมก็ตัดต่อเอาหน้าพี่ป๋อไม่ใช่เออเอาหัวดีกว่าหัวพี่ป๋อไปใส่ตรงตัวอินทรีแดงนะครับให้ช่องดูตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าคือนึกเฉยๆว่าถ้าถ้าเรื่องนี้จริงๆอ่ะพี่ป๋อจะเหมาะสุดผมว่าเขาอินนะผมว่าเขาอินบางทีบางทีเหมือนอินเกินด้วยวันนี้ก็วันนี้ก็ไม่จริงๆไม่จำเป็นต้องไว้หนวดวันนี้ก็ไว้หนวดมาเองด้วยและใส่เสื้อหนังมาด้วยนะครับเหมือนในละครก็เลยเอ๊ะพี่ป๋ออินไหมเปล่า
อินค่ะพี่พี่ป๋อนี่แกทุ่มเทแล้วก็อินทุกเรื่องเลยจริงๆนะคะ
ค่ะเหมาะกับเขาแล้วนะคะสำหรับบทบาท